ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่สิบแปดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งกราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูนิแมสี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องกันครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สอง ที่ได้มาเปิดงัวแบ่งพี่แบ่งน้องไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับเป็นงัวราคาถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำครับพี่น้องครับ นี่ครับเข้าเรื่องกันเลยนะครับพี่น้องครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเปิดหมองมันเลี้ยวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผู้ลูกตัวที่สองครับแม่โบดครบเครื่องครับสายโบดด้วยครับ นี่ครับพี่น้องครับ ไม้ไทยกำลังเอาหญ้าไม่กินอยู่นี่ครับหน้าตาดีๆครับ ครับแม่ก็ร้อยสามสิบห้าบวกลบสอง ลูกไส้นี่อายุ สี่ห้าเดือนครับพี่น้องครับแม่มีเปอร์เซ็นต์ทองเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าอยู่ในคอกก็มีพอพันธุ์บามันคุ้มอยู่ในหันอยู่ครับพี่น้องครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ให้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาเลยครับนี่ครับ หางลำลามครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดครบเครื่องเลยครับสำหรับ คมนี้เอาไปในราคา สองหมื่นสามพัน บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ครับงามๆครับพี่น้องครับ ถ้าเป็นสมัยตะกี้ก็ซื้อราคานี้บ่ได้หรอกครับพี่น้องครับงัวทรงนี้ครับ ตั้งแต่แม่ก็เกินคุ้มแล้วครับพี่น้องครับครับน้ำนมแม่ดีนะครับพี่น้องครับ มึงชัดๆครับพี่น้องครับสายโบดหน้าเขาดีครับ โบดครบเครื่อง ใจลูกก็ถือว่าโอเคน้ำนมแม่ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับ ลูกตัวหนาตัวใหญ่ดีครับพี่น้องครับสองหมื่นสามพันบาทได้ครับ เดี๋ยวผมรีวิวเห็นชัดๆครับพี่น้องครับงัวเชียงเชียงนะครับงัวนิสัยดีครับพี่น้องครับ ผูกรามได้จับได้บายได้ครับ นี่ครับพี่น้องครับ คงหางดีถ่ายรามดีใจลูกก็พ่อไปวัดไปว่าครับพี่น้องครับ นี่ครับใจลูกแดงครับงัวโบดเอาพอได้ใส่ก็ เปอร์เซ็นต์ออกก็ยังพอนั่นสูงครับพี่น้องครับ นี่มาเมืองแม่นี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกสดๆนะครับแม่ร้อยสามสิบบวกแน่ครับแม่โบด ครบเครื่องนะครับพี่น้องครับอันนี้แม่กับเปอร์เซ็นต์ทองเดียวคือกันนะครับพี่น้องครับเป็นงัวคอกเดียวกันครับมีพอพันบามันคุ้มอยู่ครับ ก็เอาไปรุ่นทองเอากันครับพี่น้องครับนี่ครับลูกตัวเมียอายุ ห้าเดือนนี่ครับพี่น้องครับ ครับตัวลูกเพิ่นก็พ่อไปวัดไปว่าครับลูกผสมบามันเนาะครับพี่น้องครับ ตัวแม่โบดครบเครื่องตัวลูกกับโบดครบเครื่องนะครับพี่น้องครับ สำหรับคมนี้เอาไป สองหมื่นสี่พัน บาทส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันได้ครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับก่อนสิซื้อ กับปรึกษากันคนในครอบครัวได้ครับพี่น้องครับเห็นดีน้ำกันกับจ้องค่อยซื้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง อยากได้ยกคู่ก็เอาไปในราคาสุดคุ้มครับพี่น้องครับยกคู่ผู้เมียนี่ก็ เอาไปในราคา สี่หมื่นสองพัน บาทครับงัวสี่โตนะครับพี่น้องครับงัวสี่โตไปในราคาสุดคุ้มเลยครับ สี่หมื่นสองพัน บาท แม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้นี่ครับพี่น้องครับผู้ใดหาร้อยกลางๆเข้าไปเลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ การใจลูกแต่ละโตก็พ่อไปวัดไปว่าพ่อเมืองได้อยู่หรอครับพี่น้องครับบ่ได้ว่าดีใส่งัวเจ้าของครับก็ว่าว่ามันพ่อเมืองได้อยู่ครับพี่น้องครับ บ่ได้ขี้ริ้วขี้เล่เกินไปครับพี่น้องครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ รุ่นทองทั้งสองคมนะครับพี่น้องครับรุ่นทองทั้งสองคม เอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับเพราะว่าทั้งคอกบ่ได้ตรวจขายในราคาเมียลูกครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมืองคมนี่ครับพี่น้องครับ อยู่โดนแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้ มองขายเลยครับสองหมื่นงดต่อเลยครับพี่น้องครับแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบบวกนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวแม่เพิ่นครับ แม่ซาโลเล่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวนะนะลูกสาวอายุห้าเดือนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกสาวเพิ่นครับ สองหมื่นบาทส่งฟรีให้สองร้อยกิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมานะครับศูนย์หกห้า สองศูนย์เจ็ด หกแปดแปดสี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับงดต่อนะครับ เพราะว่าผมเปิดเปิดมองเอาเลยครับซื้อได้ซื้อซื้อบ่ได้บ่เป็นหยังบ่มักบอกผ่านครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับ ข่าวดีๆครับพี่น้องครับ เปอร์เซ็นต์เลขก็สูงเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับแบบมาเมืองแม่สาวผสมแล้ว ได้เจ็ดมือนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับหัวโล้นสูงร้อยสามหาบวกลบสองบดครบเครื่องได้ครับพี่น้องครับ สำหรับแม่นี่ก็งดต่อครับเอาไปสองหมื่นสี่พันบาทครับซื้อได้ให้ซื้อซื้อบ่ได้บอกผ่านครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับพี่น้องครับ นี่ครับข่าวดีๆครับพี่น้องครับ อย่าซ้นกันอย่าซ้นกันเฮ้ย นะครับอัดสดเลยครับพี่น้องครับ เนี่ยเถาแจ้งผูกตัวนี้เจ้าเข้าขาดหรอ พี่น้องง่วงตัวมาลงครับตัวหนึ่งก็อยากเป็นเจ้าทินครับ นี่อัดสดๆเลยครับพี่น้องครับ ไม่มีมงเมียนครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวเมียสาวครับสองหมื่นสี่พันบาทครับ ทับแล้วได้เจ็ดมือครับเอาไปรุ่นทองเอาครับพี่น้องครับโค้มโตพอบามันครับ นี่ครับถ่ายลำลามง่วงโบดครบเครื่องกันครับพี่น้องครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับสนใจคมไหน การเน้นเป็นทั้งโทรศัพท์ด้วยครับพี่น้องครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทั้งช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบมันไหนครับถ้าโทรมาผมบ่ได้รับเดี๋ยวผมจะโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับให้สิทธิ์คนพร้อมจบด้วยครับพี่น้องครับ มาคมไหนก็ติดต่อผมมาได้ครับพี่น้องครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝาก ช่อง YouTube Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ฝากติดตามลูกในบ้านหวานในสวนฝากเขาเมืองชิบฝากเขามาอุดหนุนน้ำได้ครับพี่น้องครับ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แก่ทีมงานเฮาทุกคนครับพี่น้องครับ นี่ครับขายงัวในราคาแบ่งปันส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ